สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาหาเห็ดอีกแล้ว มาค่ะมามื้อนี้เฮามาเข้าป่ามื้อนี้มาคนเดียวเนาะค่ะ ลูกชายกับน้องเมื่อย เขาก็เลยบ่มานำเห็นบ่ค่ะ มาเด้อมาเก็บเห็ดช่วยกันเด้อเห็นอยู่ แต่ว่าก็กำลังงาม เดี๋ยวยายยักษ์ขอเก็บเห็ดก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปหาเห็ดกันต่อเนาะ มาเด้อจ้ามาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดมันปูสวีเดนกำลังขึ้น อุ้ยเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว เห็นบ่เห็นอีกแล้วจ้า เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่เพียค่ะ อยู่พี่ก็มีอีกเด้พี่น้อง เบิ้งพุ่นน่ะเบิ้งเบิ้งนี่ไหม ดอกกำลังงามพี่น้อง เบิ้งค่ะดอกกำลังงาม นี่ไหมเบิ้งค่ะ ดอกเห็ดกำลังงามแม่เบิ้งค่ะ เบิ้งดอกเห็ดกำลังงามเบิ้งเดี๋ยวเขามาซอยกันเก็บเลยค่ะ ไปซอยกันเก็บเนาะเบิ้งเก็บกล่องไว้ก่อน มาเด้อค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดมันต้องเบิ่งดีๆอยู่ใต้หญ้ามอดเพียเห็ด เห็ดหลายอยู่ว่าสิบ่มีเห็ดก็มีอยู่ เห็นบ่คะเห็ดมันปูจ้ะมีอีก ดอกใหญ่ๆงามๆนี่จ้ะเห็นบ่คะดอกใหญ่ๆงามๆเพียค่ะอีก เห็ดหลายอยู่เด้อค่ะแต่อยากคิดว่าสิบ่มีเห็ดมันก็พอได้อยู่เห็นไหมเห็นไหมอยู่ใต้หญ้ามอดเด้อค่ะเด้อเพียเพียวันนี้ยายยักเอาถังมาเด้อค่ะเพียเพียเห็ดเพื่อนน่ะเห็ดค่ะเห็ดมาเด้อมาเก็บนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปหาเบิ่งอีกไปหาเบิ่งอีกค่ะเพียเพียพี่น้องยายยักโชคดีแล้วนึกว่าสิบ่ได้เห็ดพี่น้องจ้านึกว่าสิบ่ได้เห็ดเบิ่งเห็นไหมโชคดีอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เห็ดนะคะ ดอกใหญ่อีหลี มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ เห็ดหลาย เบิ่งยายยักเก็บคราวเดียว เก็บเห็ดคราวเดียว สิได้เต็มถังแล้ว มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ มาเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดเด้อ มาเก็บเห็ดซอยกันเด้อค่ะ หาเห็ดกันต่อค่ะ นี่เห็นอีกแล้ว เนี่ย เห็ดได้เรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยวไปตั้งกล้อง ตั้งกล้องเก็บซอยกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ เห็ดงามๆ เนี่ยค่ะ งามบ่ เห็ด พุ้น มีแต่งาม มาเด้อจ้า มาเก็บซอยกันเด้อ เห็ดหลายพี่น้อง เห็ดหลาย มื้อนี้ยายยักมาเดาเบิ่งเด้อค่ะ ว่าเห็ดมันสิขึ้นบ่ วันนี้มาก็มาได้เห็ดอยู่ค่ะ ไคอยู่ เห็ดหลาย ใต้หญ้ามอด เบิ่งผลงานเด้อค่ะ เบิ่งผลงานพู้น ได้เห็ด ได้เห็ดหลายเติบ ถังใหญ่หนึ่ง ไปค่ะ ไปหากันต่อเนาะค่ะเนาะ เฮาไปนำกันเนาะ จ้า ไปหากันต่อค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดกันต่อเนาะค่ะเนาะ งามงาม เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง งามงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเก็บเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปหาต่อ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว เห็นไหม นี่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็ดหลายอีหลี มื้อนี้โชคดีเพียไหม เพีย เห็นบ่ค่ะ มันอยู่ใต้ไอ้หญ้า เพีย นี่ค่ะ เพียค่ะอีก ใต้หญ้าเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้อง ตั้งกล้องเก็บกันเลยค่ะ มาเก็บเห็ดซอยกันเด้อ มาเก็บเห็ดซอยกันเด้อพี่น้อง เห็ดมันปูหลายค่ะ มาเจอป่าที่คนเพิ่นบ่ทันได้มาเก็บเนาะค่ะเนาะ มันก็พอได้ มื้อนี้ Yayak เฮ็ดความสะอาดไปเลยเด้อค่ะ มันสิได้แล้วเทื่อเดียว เฮาสิบ่ได้เฮ็ดอีก ตัดขาจากป่าไปเลยมื้อนี้ เบิ่งเห็ดไหม ดอกใหญ่ๆ มาเด้อจ้า มาซอยกันเก็บเด้อ ไปหาเห็ดกันต่อเลยนะคะ สิมีบ่ โอ้ เห็นอีกแล้วพี่น้อง มาค่ะมา มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เห็ดนี่ เห็ดงามดีอยู่ค่ะ เห็นไหม บ่ทันได้มีคนมาเห็นนะคะ มาค่ะ ตั้งกล้องเก็บเลยค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะเด้อ ได้เรื่อยอยู่เห็ดนี่ มีแต่งามๆ มีแต่งามๆ เนาะค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ผลงาน Yayak มื้อนี้ ได้ถังหนึ่ง ถังหนึ่งเต็มๆ บัดที่นี่ Yayak มาสิกลับไปรถแล้วเด้อค่ะ แล้วสิไปหาป้าใหม่ หรือสิกลับบ้าน ค่อยเบิ่งก่อน ได้ถังหนึ่งแล้วค่ะ มื้อนี้โชคดีอยู่ เห็นบ่ค่ะ ได้หลาย เห็ดมันปู เห็ดมันปูอยู่สวีเดนเด้อค่ะ งามบ่ <laughs> งามงามค่ะ ไปค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อค่ะ แคล้วคลาดจากโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อค่ะเด้อ ขอฝากคลิปของ Yayak แน่เด้อค่ะ Khwam suk khang Yayak ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Yayak แน่เด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีจ้า